ครับกลับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานตอมแตมดัมซิ่งครับ ดูล้มต้นไม้ครับ โอ้โหล้มอะไรน่าเบื่อมาก สุดฝั่งเดียวอะไรครับเนี่ย อ๋อ เกือบทับรถไถนะถ้าพ่อไม่ออก อือหือแมคโครเราก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย ไปครับเดี๋ยวพาไปวิ่งดินดีกว่า ดูครับเราต้องวิ่งขึ้นไปนู่นเลย แล้วก็อ้อมกลับตามทางเห็นไหมครับเป็นสันคูอยู่เลย วิ่งอ้อมกลับไป นู่นครับขึ้นไปเข้าหมู่บ้าน แล้วตัดไปตอนขึ้นทางดำเลยครับ